ผมจะพามาทำน้ำตกหมูนะครับ จะใช้เป็นหมูย่างก่อนนะครับ เพื่อให้หนังข้างนอกเนี่ยเกรียมแล้วก็เนื้อข้างในเนี่ยนุ่มมีความฉ่ำครับไงตามมาดูเลยครับ จะเริ่มมาหั่นหมูก่อนนะครับ อันนี้เราทำทานเองจะใช้มือล้างสะอาดแล้วนะครับ ตามมาดูเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาคั่วในหม้อนะครับ เอาน้ำซุปใส่ประมาณ2 นาทีครับ จุดไฟเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะเอาหมูที่เราหั่นไว้เนี่ยใส่ลงในหม้อนะครับ คนในหม้อนะครับ เพื่อให้ความร้อนนิดนึง น้ำไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ มันจะเป็นขลุกขลิกขลุกขลิก รสชาติที่ออกมาเวลาปรุงเสร็จแล้วจะได้มีความเข้มข้นครับ ไม่จาง นี้เราไม่ต้องตั้งไฟนานมากนะครับ เพราะว่าหมูเราเนี่ยย่างมาสุกแล้ว ประมาณ1 นาทีเนี่ยครับ เราจะมาปรุงกันนะครับ ชูรสนะครับ หรือว่าผงนัวใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่แค่ครึ่งเดียวพอข้าวคั่วครับ เพิ่มความนวลครับพริกป่นครับ เผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย นี่จะเป็นน้ำปรุงนะครับ ที่เราผสมไว้แล้วเพื่อความเร็วเวลาทำอาหารให้ลูกค้า เราจะใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ อันนี้มีน้ำมะนาวกับน้ำปลารวมอยู่ด้วยกันครับ ผักนะครับ เราจะใส่หอมซอยนะครับ หอมซอยผักชีฝรั่งผักชีไทยรวมกันนะครับนี่หอมแดงซอยนะครับท้ายด้วยผักแพรวนะครับ ใส่สัก 4-5 ใบครับ มาคนให้เข้ากันเลยครับ มีความขลุกขลิก รสชาติเข้มข้นจัดจ้านแน่นอนครับ